ต่อมาเป็นข้อหกนะครับน้องเรามาดูข้อหกกันนะข้อหกโจทย์สวยๆนะครับ เขาบอกว่าให้ r เป็นความสัมพันธ์แบบนี้ นะครับโดย r ตัวใหญ่เนี่ยแทนเซตของจำนวนจริง คำถามคือกอไก่ขอไข่อะไรถูกอะไรผิดนะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน ก่อนอื่นเราก็เอาไอ้เจ้าฟังก์ชันไอ้ความสัมพันธ์นะตรงนี้ต้องบอกเป็นความสัมพันธ์ เอาทั้งหมดนี้มานะครับครูยกมานะ ยี่สิบห้า x กำลังสี่ บวกสิบหก y กำลังสองนะครับบวกสองครูคัดลงมาเฉยๆ สิบ x กำลังสองบวก แปด y เห็นนะฮะ ถ้าเขาอยากหา โดเมนเลนจ์นะครับ เราก็ต้องจัดรูป y ในเทอม x x ในเทอม y แต่ข้อนี้ดูทรงแล้วกำลังสี่สาหัสอยู่นะ เพราะฉะนั้นครูก็เลยมองหาความสัมพันธ์ของตัวเลขนะครับเช่น เออ x กำลังสี่สัมพันธ์กับ x กำลังสองเป็น เป็นกำลังที่เป็นสองซ้อนกับสองนะครับ สิบหกสัมพันธ์กับแปด y กำลังสองสัมพันธ์กับ y ครูก็เลยลองจับมาวางใกล้ๆกันนะครับ ยี่สิบห้า x กำลังสี่ก็เลยลบ สิบ x ยกกำลังสองนะครับ สิบหก y กำลังสองก็อยู่เฉยๆย้าย แปด y มานะครับแล้วก็บวกสองแล้วก็เท่ากับศูนย์ นะครับ พอจะเริ่มเห็นแววว่าอ๋อ อันนี้จัดกำลังสองสมบูรณ์ได้ นะครับถ้ามองไม่เห็นดูตามนะ ยี่สิบห้า x กำลังสี่ครูก็จะรวบเป็น ห้า x กำลังสองทั้งหมดกำลังสองเห็นไหมมันเป็นก้อนนี้ยกกำลังสอง ในขณะที่ สิบ x กำลังสองก็คือสองคูณกับ ห้า x กำลังสองเห็นไหมหน้ากำลังสองลบสองหน้าหลัง แสดงว่าเราต้องเติมหลังกำลังสองโดยที่ไม่ต้อง ก็คือเติมหนึ่งลงไป นะครับเติมหลังกำลังสองบวกหลังกำลังสองเพื่อให้ค่าคงเดิมแต่มันจะอยู่ในรูปของหน้ากำลังสองลบสองคูณหน้าคูณหลังบวกหลังกำลังสองเพราะว่าหลังเป็นหนึ่งไง เห็นไหมฮะ หลังเป็นหนึ่งรู้ได้ไงว่าหลังเป็นหนึ่ง ก็มันมีสองหน้าชัดๆอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นหลังก็คือเลขหนึ่งใส่ลงไปแล้วไม่มีอะไรเพี้ยนเห็นไหมครับ ก็เลยรู้เลยว่าต้องบวกหนึ่งลบหนึ่ง ในขณะที่ สิบหก y กำลังสองมันก็คือ สี่ y ทั้งหมดกำลังสองนะครับลบ แปด y ก็คือลบสองคูณ สี่ y เห็นไหมก็หน้ากำลังสองลบสองคูณหน้าคูณหลังอีกแล้ว เพราะฉะนั้นหลังเราก็ต้องให้เป็นหนึ่งถูกไหมครับบวกหนึ่งกำลังสองลบหนึ่งกำลังสอง นะฮะ ตามด้วยบวกสองของเดิมนะครับแล้วเท่ากับศูนย์น้องๆต้องมองให้เห็นตรงนี้เพราะนี่คือกำลังสองสมบูรณ์นะครับนี่ก็คือกำลังสองสมบูรณ์ แล้วยุบลงมา คิดทันไหม อย่ามัวโอ้โหอยู่นะ คิด ยุบลงมา หน้ากำลังสองลบสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองมันก็คือหน้า ลบหลังทั้งหมดกำลังสองถูกไหมยุบยุบลงมา ตอนที่เรากระจายออกเราบอกว่าหน้ากำลังสองลบสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองแต่ทีนี้เรายุบลงมาแล้ว บวกอีกชุดหนึ่งก็คืออะไรครับ หน้าใช่ไหมอันนี้คือหน้าลบ หลังทั้งหมดกำลังสองก็เรียบร้อย สิ่งที่เหลือคืออะไรครับ น้องจะเหลือตัวนี้ครับ ลบหนึ่งซึ่งไม่ได้ไปรวมกับใคร ลบหนึ่งตรงนี้หนูจะเหลืออยู่ แล้วก็เลขสองเห็นไหม เห็นไหมฮะ ฉะนั้นลบหนึ่งแล้วยกกำลังสองไม่ได้ใส่วงเล็บ แปลว่ายกเฉพาะเลขหนึ่งเครื่องหมายลบไม่ยก ก็เลยได้ลบหนึ่ง กับลบหนึ่ง กับบวกสองแล้วเท่ากับศูนย์ ก็เลยตัดกันเลยลบสองบวกสอง นะครับ น้องๆจะเหลือประโยคทองอันนี้ครับ ห้า x กำลังสองลบหนึ่งทั้งหมดกำลังสองกับ สี่ วาย ลบหนึ่งทั้งหมดกำลังสองเท่ากับศูนย์น้องๆครับ ประโยคนี้ฮะ อ่ะสังเกตดีๆนะฮะมองให้เห็นคำตอบอยู่ในนี้ เป็นสิ่งที่น้องๆต้องจินตนาการเอามันอยู่ในอากาศใช้ความรู้พื้นฐานด้วยนะครับดูนะ จำนวนที่มันยกกำลังสองสมบูรณ์บวกกับจำนวนที่มันยกกำลังสองสมบูรณ์แล้วเท่ากับศูนย์ นะครับคือเลขอะไรก็ตามที่ยกกำลังสองมันไม่มีทางต่ำกว่าศูนย์ได้ถูกไหม มีแต่จะมากกว่าศูนย์ ใช่ไหมครับมีแต่จะมากกว่าศูนย์เพราะฉะนั้นทำยังไงให้จำนวนที่ไม่เป็นลบกับจำนวนที่ไม่เป็นลบ รวมกันแล้วได้ศูนย์ล่ะครับ ก็แปลว่ามันมีอยู่ทางเดียวคือทั้งคู่ต้องเป็นศูนย์ มันถึงจะยกกำลังสองแล้วรวมกันได้ศูนย์ไปคิดให้ละเอียดนะฮะตรงนี้นะ มองไม่เห็นก็ไปไม่ถึงคำตอบ เข้าใจไหม ครูเลยได้ว่า ห้า x กำลังสองลบหนึ่งต้องเท่ากับศูนย์และใช้คำว่าและนะ สี่ วาย ลบหนึ่งต้องเท่ากับศูนย์ น้องก็แก้สมการแก้สมการครับย้ายหนึ่งไปข้างขวาย้ายห้าไปหาร เพราะฉะนั้น x จะมีสองคำตอบคือถอดรูทแล้วติดลบหนึ่งส่วนรูทห้า กับหนึ่งส่วนรูทห้า ในขณะที่ y นะครับ y จะมีค่าเป็นเศษหนึ่งส่วนสี่เพียงตัวเดียว ทันไหม ถ้า x จะมีสองตัวแต่ y จะมีตัวเดียวเนี่ย คือโดเมนกับ range ฮะ อันนี้คือโดเมนกับ range ที่เขาซ่อนเอาไว้ให้เราจัดรูปไม่ได้ นะครับเราเลยต้องพิจารณาไปพร้อมๆกันโอเคไหม ทีนี้ก่อนที่เราจะไปหาคำตอบว่า R เป็นฟังก์ชันหรือไม่ นะครับเราก็ต้องดูว่าความสัมพันธ์นี้มันคือคู่ x y เป็นคู่ x y ที่เราหาได้แล้วเมื่อกี้ว่า x เป็นใคร y เป็นใครครูก็เลยมาเขียนแจกแจงว่านี่ครับ R ฮะความสัมพันธ์ R มีคู่อะไรบ้างครับ คู่ที่หนึ่งก็คือ x เป็นลบ หนึ่งส่วนรูทห้า ส่วน y มีตัวเดียว นะครับกับอีกอันหนึ่งก็คือ x เป็นหนึ่งส่วนรูทห้าแล้วก็ y ยังคงมีตัวเดิมอยู่ ตัวเดียวเหมือนเดิมเห็นไหม เราลองพิจารณาสิ่งที่เกิดขึ้นมันเกิดได้แค่นี้นะครับความสัมพันธ์ของ R เกิดได้แค่นี้คำถามคือ R เป็นฟังก์ชันไหม ก็คือหน้าหนึ่งตัวจับหลังหนึ่งตัวปะครับ ใช่ นะครับหน้าหนึ่งตัวจับหลังหนึ่งตัวส่วนหลังหนึ่งตัวจะจับหน้ากี่ตัวก็ไม่เป็นไรไงที่ครูเคยบอกไว้ไง เพราะฉะนั้น R เป็นฟังก์ชัน R เป็นฟังก์ชันเพราะว่าหน้าหนึ่งตัวจับหลังหนึ่งตัว ถูกไหมครับดังนั้นข้อกอไก่เขาบอกว่าไม่เป็นครับกอไก่ผิด อีกอันหนึ่งคือโดเมนกับ range ครับเท่ากันไหม โดเมนคืออันนี้ range คืออันนี้แน่ๆเลยคือโดเมนของความสัมพันธ์นี้ไม่เท่ากับ range ของความสัมพันธ์นี้จบ อันนี้คือข้อขอไข่ถูก นะครับอันนี้ข้อกอไก่ผิด อันนี้ขอไข่ ถูก เห็นไหม R เป็นฟังก์ชัน นะครับกผิด ขอถูก ช้อยที่สามครับ เป็นไงฮะเจอข้อนี้เข้าไป นะครับเป็นการจัดกำลังสองสมบูรณ์ที่อลังการเลย นะครับมันจะหยุดสะดุดก็ตรงนี้แหละครับที่น้องจะไปต่อไม่ถูก โอเคนะ ลองดูให้เข้าใจนะฮะดูอีกหลายๆรอบก็ได้นะครับดูจนคลิปเปื่อยไปเลยอ่ะดูให้สาแก่ใจ ลองทำเองดูฮะแล้วจะรู้ว่าอ๋อรายละเอียดตรงไหนที่เราต้องคิดเองให้เจอในข้อสอบ คำอธิบายของครูมันไม่ได้ถูกบันทึกเป็นตัวอักษรเห็นไหม เพราะฉะนั้นเวลาไปทำเนี่ยน้องๆต้องนึกนึกนึกจินตนาการนึกถึงประสบการณ์ที่ผ่านมา เห็นนะครับ สรุปว่าข้อหก นะฮะเราตอบช้อยที่สามนะครับ โอเคนะข้อนี้ก็ผ่านนะครับ